สวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับมาอัปเกรดอะไหล่เพิ่มนะครับคันนี้ก็จะเป็นเวฟนะครับทรงซิ่งนะครับทรงตลอเลยนะก็เดี๋ยวมันมีอัพเพิ่มก็คือจะมีไปเปลี่ยนจานนะครับเป็นจาน BU 69นะครับแท้ของเป็นลาย T-Drive นะครับ1ใบแล้วก็จะมีทำแผ่นรองจานใหม่ตัดขาปั๊มใหม่นะครับแล้วก็ เพิ่มเติมนะครับก็จะมีเปลี่ยนเป็นปลอกมือนะครับเป็นปลอกมืออาริเต้ใหม่นะครับแล้วก็เป็นปลายแฮนด์เดย์สีทองนะครับเพราะว่าเขาใส่ฝาสีทองมาแล้วนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมเป็นตัวกันสะบัด O-ring เลเซอร์ดำนะครับก็เดี๋ยวจะใส่อย่างนี้เลยแล้วก็มาเก็บรายละเอียดให้มันดูดีกว่าเดิมนะครับประมาณนี้ถ้าเดี๋ยวมาดูนะครับคันนี้นะครับจัดทรงนะครับจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วแล้วมาอัพของเพิ่มนะครับออกมาสภาพจะเป็นยังไงนะครับและจะดูสวยขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยนะครับไปกันเลยครับ ของแปลงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเวฟบังลมขาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นปั๊ม MFZ นะก็คือตัดขาปั๊มใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นขาปั๊มอันเก่านะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นจานของ BU 69นะครับลูกค้าก็มาเปลี่ยนอันนี้นะแล้วก็เป็นแผ่นรองจานรุ่น T-Drive นะครับอันนี้ก็เป็นแบบแผ่นรองจานลาย3มิตินะครับก็จะเล่นลายแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนี่นะครับแล้วก็อันเก่าเขาก็เป็น3มิติมาเหมือนกันนะครับก็จะเป็นจานแมมโบของเทียมนะแล้วก็เป็นแผ่นรองจาน3มิติแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับว่าชุดหน้ามาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับจะดูดีแค่ไหนนะครับไปประกอบกันเลยครับ มาครับเราเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าอันนี้แล้วก็ใส่แผ่นรองจานเข้าไปก่อนนะครับที่สำคัญเลยก็ต้องใช้นะครับน้ำยากันคายตัวนี้นะครับเป็นตัวล็อกไทย243นะตัวนี้ก็ใครมีติดไว้ก็ใช้ดีกว่านะครับน็อตเราก็จะเป็นงานกึ่งมือทั้งหมดนะครับ เราก็หยอดลงไปเลยนะ อันนี้นะครับเราก็ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานของร้าน P2 นะครับเป็นงานแปลงของร้าน P2 Shop นะครับพระราม2 78นะครับ ก็เดี๋ยวมาขึ้นชุดหน้ากันต่อนะครับก็พวกขาปั๊มนะอันนี้เป็นโช้คหน้าของเขามานะครับก็โหลดแกนเตี้ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ขาปั๊มก็เข้ามาก็คือจะเป็นงานเข้ารูปเลยนะครับสำหรับร้าน P2 Shop ทำมาให้นะนี่ครับขาจะเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อน เนี่ยครับขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเข้ารูปสวยๆแบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเรามาไล่ประกอบกันต่อดีกว่าครับ อันนี้นะครับด้านบนนะครับตรงหน้ากากหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งมาเป็นประกับโคเคนนะครับก็จะเปลี่ยนจาก RM นะครับเป็นโคเคนนะครับแล้วก็ปลอกมือนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นใช้ อาริเต้ตัวนี้นะครับแท้แล้วก็นี่นะครับประกับโคเคนนะครับ ก็มีเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนหน้ากากหน้าหลังใหม่เขาใส่ประกับ RM มาเนาะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเป็นปลายแฮนด์เดทองนะครับแล้วก็ อุดน้ำมันเครื่องเดสีทองตอนนี้สเตย์พักเท้าเอาไปเคลือบเงาอยู่นะครับแล้วก็ชุดสีก็เดี๋ยวรอเคลือบแก้วอีกทีหนึ่งนะครับเคลือบเซรามิกเคลือบเซรามิกอีกทีหนึ่งนะก็ประมาณนี้ครับรถคร่าวๆเดี๋ยวเราเริ่มทำมันต่อเลยนะครับว่าเสร็จแล้วคันนี้จะออกมาเงาฉ่ำสวยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามดูเลยครับนี่นะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ขัดเคลือบเซรามิกเท่านั้นนะครับแล้วก็ชุดด้านบนนะครับก็จัดให้ตามสั่งนะครับเป็นชุดเดทองนะครับอันนี้ก็มาเป็นเดทองมาเหมือนกันนะครับปลายแฮนด์นะแล้วก็เป็นปลอกมืออาริเต้นะครับประกับตรงนี้นะครับก็เป็นโคเคนนะครับเราก็จะให้โชว์โลโก้ด้วยนะนี่นะครับโชว์โลโก้แบบนี้เลยนะครับปาดเห็นโลโก้อิตาลีนะครับก็เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มตรงนี้อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นสีทองนะจะเป็นสีทองครับจะได้ให้มันเข้าเซตกันนะครับตัดเป็นขาวทองนะครับตรงรุ่นเลยเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวขัดเคลือบเซรามิกกันนะครับเดี๋ยวมาดูความเงาความฉ่ำนะครับก่อนส่งรถจะออกมาใหม่แค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อันนี้นะครับเราก็มาขัดเคลือบเซรามิกกันนะครับตอนนี้กำลังเริ่มขัดอยู่นะ ดูครับดูความใสความฉ่ำนะครับ ที่ขัดนะครับก็จะขัดที่ร้านพี่ทอม99นะครับร้านนี้เลยนะครับขัดเคลือบเซรามิกร้านนี้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนดูความใสครับดูเม็ดมุกของสีนะ เนี่ยอันนี้ขัดอย่างนี้นะครับยังไม่ได้ลงเคลือบนะครับตอนนี้กำลังไล่เก็บผิวอยู่นะครับเดี๋ยวมาให้พี่เขาขัดดีกว่าครับให้พี่เขาไล่ขัดให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับออกมาจะใหม่ขนาดไหนนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับคันนี้ก็ขัดเสร็จอะไรเสร็จก็เตรียมส่งลูกค้าได้เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนะครับว่าจะออกมาสวยแค่ไหนไปครับดูว่าขัดเลยครับ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเวฟไฟเลี้ยวบังลมสีขาวคันนี้นะ ก็ มีมาเพิ่มนะครับก็อย่างที่เราเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็จะเป็นปั๊มบนอิตาลีนะครับก้านยาวนะครับผมมาพร้อมกับฝาเดโทน่าสีทองนะครับคันนี้ก็จะตัดเป็นโทนสีทองนะครับผมประกับโคเคนสีดำนะครับปลอกมืออาริเต้ลาย ER นะแล้วก็ปลายแฮนด์นะครับปลายแฮนด์เป็นปลายแฮนด์เดโทน่าสีทองดำนะครับผมมาพร้อมกับช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นจาน BU 69นะครับลาย T-Drive ขนาด208มิลนะแล้วก็ปั๊มล่างนะครับเป็นปั๊มล่างเต่า MFZ นะครับผมพร้อมตัดขาปั๊มใหม่ให้เรียบร้อยนะครับวาล์วปลดก็เป็นวาล์วเฟืองนะครับผม N Project ของพอตนะครับแล้วก็มาพร้อมกับหัวเอิญน้ำเงินดำนะครับผมล้อก็จะเป็นล้อ S ตองนะครับ ลายสายฟ้าทรง A นะครับผมกันสะบัดก็จะเป็นกันสะบัด O-ring ดำเลเซอร์ตัวกลางนะครับวางข้างแบบนี้เลยนะแล้วก็ โช้คหลังนะครับก็จะเป็นแก๊สซี่นะครับผมสปริงถี่นะครับเป็นตัวแข็งนะครับขนาด320นะครับมาพร้อมกับสปริงแดงแก้วนะคันนี้ก็ขัดเคลือบแก้วกับร้านพี่ทอม99นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครสนใจนะครับอยากจะสภาพนะครับผมอยากจะสภาพอยากจะทรงก็สอบถามได้นะครับอยากได้รถใหม่ๆเลี่ยมๆเงาๆฉ่ำๆแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเราจัดให้ได้หมดตามสั่งนะครับอยากได้แบบไหนจินตนาการมาแบบไหนนะครับให้เราจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมยังไงก็ขอฝากเพจ Asr ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ